สายฟ้าจำนวนมากได้ห่อหุ้มร่างกายของมารอนเอาไว้ ก่อนที่เขาจะโจมตีไปที่แขนของวินเซนต์ แย่แล้ว แขนของคุณเป็นยังไงบ้าง เป็นยังไงบ้างล่ะ นี่แหละคือพลังที่แท้จริงของฉัน พรแห่งยักษ์ทันเดอร์ คลื่นสายฟ้าทำลายล้าง ทำไมฉันถึงไม่รู้เรื่องนี้เลยล่ะ คุณสมบัติเดียวของมารอนคือเทพธิดาแห่งความกลัวไม่ใช่เหรอ ฉันถูกเขารังแกมาตั้งแต่เด็ก ไม่มีทางที่ฉันจะไม่รู้แน่ แกไม่เคยเห็นสินะ ฉันจะบอกให้เอาบุญ นี่คือพลังที่ฉันได้รับหลังจากที่เข้ามาป้อมปราการสีชาติยังไงล่ะ มีพลังมากมายขนาดนั้น แต่ทำไมถึงยังเป็นแค่นักเรียนนายร้อยระดับ 9 ล่ะ แล้วทำไมฉันต้องใช้พลังที่แสนวิเศษนี้ด้วยล่ะ มันน่ารำคาญออก อะไรนะ นักเรียนรุ่นเดียวกันไม่สามารถรอดพ้นจากความกลัวของฉันได้ด้วยซ้ำ ไม่จำเป็นต้องออกแรงให้ลำบากและเจ็บตัวเลยนี่ พอฉันโตขึ้นป้อมปราการสีชาติก็จะให้ฉันจบการศึกษาเอง เพราะยังไงฉันก็เป็นคนของตระกูลหลัก ไม่เหมือนพวกหน้าโง่คนอื่นๆ ฉันจะฝึกหนักไปทำไมกัน แกพูดมากไปแล้วมารอน พลังที่แกมีรู้ไหมว่าต่อให้ใครบางคนใช้ทั้งชีวิตก็ไม่อาจได้รับมันมา แต่ว่าแกกลับเก็บซ่อนมันเอาไว้เพื่อหลีกเลี่ยงภาระหน้าที่และความรับผิดชอบ แกกำลังดูถูกความพยายามของคนอื่นที่ไม่มีแม้แต่โอกาส แกที่ได้ชื่อว่าเป็นคนของตระกูลอเดนกากลับกล้าพูดแบบนั้นออกมา แขนขวาของแกใช้การไม่ได้แล้วแท้ๆยังมีหน้ามาพูดแบบนั้นอีกนะ นั่นคือสิ่งที่แกอยากจะพูดหลังจากทำลายพี่ชายของตัวเองงั้นเหรอ รับไปซะสายฟ้าของฉัน ที่แกบอกว่าดาบดอกบัวสีชาติเป็นของปลอมเพราะว่าฉันใช้แขนผิดข้างสินะ วันนี้ฉันใช้พลังสองครั้งจัดการกับปีศาจภูตไปแล้ว ต้องจบการต่อสู้นี้ด้วยพลังของราชาคนแคระแทน ดูซิว่าแกจะรับพลังนี้ได้อีกครั้งไหม หลบไวอย่างกับแมลงวันเลยนะ ตายซะ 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 มารอนไอ้เวรเอ้ย ใช้มานาไม่ยั้งเลย แรงระเบิดจากการต่อสู้ได้ทำลายเพดานและร่วงลงมาตรงที่เซริยืนอยู่ แต่ยังดีที่ได้วากอนช่วยป้องกันเอาไว้ให้ นายน้อย ไม่เป็นไรใช่ไหม ฉันไม่เป็นไรค่ะ เซริ บรอนซ์ อพยพนักเรียนทั้งหมดออกไป ได้ครับ ฉันจะใช้เวทมนต์ส่งเธอออกไปยังที่ปลอดภัยก่อน เดี๋ยวก่อนสิคะ นายน้อยยังต่อสู้อยู่เลยนะคะ ไม่ต้องห่วง ฉันจะดูแลเขาให้เอง มานาในร่างกายของเธอ ฮ่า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 หยุดหนีได้แล้วไอ้คนไร้ประโยชน์ ถึงจะเป็นพลังที่แข็งแกร่ง แต่ก็มีช่องว่างมากมาย ฉันต้องรอจังหวะและบุกเข้าไปด้วยก้าวย่างเหมัน <coughs> แย่ละสิ ฉันใช้ก้าวย่างเหมันมากเกินไป ตอนนี้ฉันกระโดดได้อีกเพียงแค่ครั้งเดียว แบบนั้นแหละดี โถเอ้ย ฉันประมาทมากเกินไป หากรู้ตั้งแต่แรกว่าถ้าคนของตระกูลหลักสู้กันจะกลายเป็นแบบนี้แล้วก็ มานาบาเรีย ฉันไม่สามารถหลบการโจมตีได้อีกแล้ว เป็นยังไงล่ะน้องชาย ดูเหมือนว่าป้อมปราการสีชาติจะอยู่ข้างเดียวกับฉันนะ การใช้ทักษะพิเศษค่อนข้างลำบาก พละกำลังของฉันกำลังอ่อนลง ก้าวย่างเหมันก็ถึงขีดจำกัดแล้ว วินเซนต์ ทักษะดาบพิเศษของคุณสามารถตัดได้ทุกอย่างใช่ไหม ใช่แล้ว สามารถตัดได้ทุกอย่าง ให้คุณทำแบบนั้น แบบนั้น แบบนั้น แล้วก็แบบนั้น ได้สิ ฉันเชื่อในแผนของนายนะจูเลียน ฮึไปตายซะไอ้โง่ วินเซนต์กระโดดหลบการโจมตีขึ้นไปด้านบนของมานาบาเลีย แต่ทว่ามารอนก็ยังไม่หยุดการโจมตี ฉันใช้ก้าวย่างเหมันครั้งสุดท้ายไปแล้ว ไม่ต้องกังวลไป เชื่อในแผนของฉันก็พอ นั่นคือการดิ้นรนครั้งสุดท้ายของแกสินะไอ้แมลงวัน รับไปซะ จังหวะนี้แหละจัดการเลย วินเซนใช้ดาบฟันไปที่มานาบาเลียจนขาดออกจากกันเพื่อทำให้การโจมตีของมารอนทะลุออกไปด้านนอก ด้วยเหตุนี้จากแรงระเบิดจึงทำให้เพดานถล่มลงมาทับมารอน พี่ชายที่แพ้ให้กับน้องชายของตัวเองนี่ดูไม่ได้เลยนะ แต่ว่าไม่เป็นไร ผมจะปกป้องเกียรติของท่านพี่ด้วยดาบที่ท่านพ่อให้มาเอง แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน ไม่เอาน่าท่านพี่ เป็นคนโกหกมันไม่ดีนะ แขนของฉัน วินเซนใช้ดาบฟันไปที่แขนของมารอนโดยที่ไม่ลังเลเลยแม้แต่น้อย